โอ้โห
โอ้ย
ผมไม่รอแล้ว
นี่ก็เป็นอีกอีกหนึ่งเพลง
พี่บอกผมผมไม่รอแล้วไป
ครับ
นะ
ดูเลยดีกว่าครับ
โอ้โหใจเย็นพี่
ผมว่ารีบ
teaser มัน
รุจใจเย็นพี่
ไปใจเย็นใจเย็น
แบบว่าเอาเหรอเหรอเหรอ
รุจใจเย็น
เพลงใหม่ล่าสุดจากพี่แหนมรณเดช
โอ้โหร้อนร้อน
ครับ
ใช่
นะครับเพลงรออะไรนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะได้ชมกันนะครับ
ครับ
โอ้โหคือฮากันเลยทีเดียวนะฮะแค่ตัว
ครับ
teaser นี่ก็หนุ่มๆนี่จับตาดูกันเลยครับ
ใช่
มีสาวๆเซ็กซี่มาเพียบเลยเดียวแล้วก็มีการปรับลุคปรับอะไรใหม่ที่ไม่คุ้นเคยกับความเป็นพี่แหนมเลยทีเดียวเอาแค่
ถูกต้อง ใช่ครับ
part ของดนตรีนี่ก็มีการ
ครับ
อืม
ผสมร็อกเข้ามา
มีจังหวะแบบโซแบบ
ครับ
groove groove โยก
อืม
มีการโซโล่มีเครื่องเป่า
ได้ นะ
อ่าโอ้โหนี่ไม่คุ้นละหนึ่งละอีก
ครับ
ครับ
อันนึงพี่แหนมทำผมเซ็ตผมใหม่เห็นเขาบอกว่าเซ็ตผมนี่ให้เข้ากับเพลงนี้ให้ดูลุคเป็นแบบเพลย์บอยเพลย์บอยต่างหาก
ครับ
ใช่ครับ
เพราะก่อนหน้านี้พี่แหนมลุคเขาจะออกเป็นแบบอบอุ่น
ครับ
อ่า
อบอุ่น feel เป็น
อ่า
feel good
ใช่
โรแมนติกหน่อยนะ
เป็นอะไรอย่างนี้ใช่
คือ
ฮะ
ช่างผมบอกว่าทำประมาณสามชั่วโมงได้
โอ้โห
ครับก็จะทำได้
ขนาดนั้นเลย
ไฟดัดย้อนดัดอีก
ครับ ผมเดาเอา
เยอะๆครับผม
จริงๆแล้ววันนี้พี่แหนมจะต้องเข้ามาด้วยแต่ว่าเผอิญติดภารกิจ
ไฟดับไปสองชั่วโมงกว่า
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามี
ครับ
วี ที อาร์ ที่พี่แหนมจะส่งเข้าเพลงนี้
โอ
นะครับไปชม
้
วีทีอาร์
ครับ
แล้วก็ไปชมเพลงนี้กันเลยที่แรกในจักรวาล
รออะไรครับ
นะครับ รออะไรครับ
สวัสดีครับชาว Live at G นะครับ วันนี้ผมมี เอ็ม วี Single เพลงใหม่ล่าสุดของผมนะครับ ที่ผมไม่ได้ ออกซิงเกิลใหม่มานี่ประมาณสักร่วมปีแล้วนะครับ ถ้าไม่นับเพลงละครนะครับ กับเพลงนี้เลยรออะไรรับรองว่า เอ็ม วี เอ็ม วี นี้ได้ชมกันแบบว่าที่นี่ที่แรก วันนี้ผมอาจจะไป พบทุกคนไม่ได้ที่ห้องส่งครับไงฝาก เอ็ม วี เพลงนี้ไว้ด้วยนะครับ กับเพลงรออะไรรับรอง กรี๊ดแน่นอนไปดูพร้อมๆกับผมเลยดีกว่าครับ กับเพลงรออะไรครับ
อ่ะ
ครับเอาละ
ลุยเลยมะลุยเลยมะรออะไรอ่ะ
ไปดูเลยไหม
เดี๋ยวไปรอเลย
ฮะรออะไรอะ
เออรออะไรครับผม
ลุย ครับไปดูกันเลยครับ
รออะไรครับแหนมรณเดชฮะ